ในกรณีที่พี่อ้อยเสียหายเนี่ย คุณสนธิมีความรู้สึกว่าทนายเดชายืนอยู่ข้างทนายตั้มและอาจจะเป็นพวกเดียวกัน นะครับอันนี้ที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองก็คือกรณีของ การที่คุณสนธิจะร้องสภาทนายความนะครับ เรียนให้ทราบว่าในขณะนี้มีผู้ที่ ได้ร้องทุกข์แล้วก็มีความ รู้สึกว่าต้องให้ข้อมูลกับพวกเราเนี่ยมากขึ้น นะครับผ่านมาทาง inbox ในรายการสนธิทอล์กเนี่ยจำนวนมากณขณะนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยเห็นว่า ยินดีที่จะรับข้อมูลจากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากทนายตั้มทั้งหมดนะครับ ขอให้เดินทางมาหรือไม่ก็ส่ง inbox พร้อมพยานหลักฐานมา เราพร้อมจะเปิดข้อมูลสำหรับการดำเนินการ ให้ ได้ความเป็นธรรมให้ได้มากที่สุด โดยในขณะนี้เราเป็นห่วงว่า จากการรวบรวมข้อมูลถึงวันนี้เรามีความเป็นห่วงว่า มีขบวนการในการปกป้องทนายตั้มอยู่ในสภาทนายความหรือไม่โดยเฉพาะคณะกรรมการมัญญาตทนายความ นะครับ และเห็นว่าการรวบรวมครั้งนี้เราก็มุ่งหวังว่าสภาทนายความจะเป็นที่พึ่งในการกวาดล้าง และปฏิรูป ในทนายโจรที่ แปลงร่างมาเป็นทนายเพื่อประโยชน์ของประชาชนหรือสร้างภาพว่าเป็นคนดีนะครับ ดังนั้นการที่คดีหรือ กระบวนการในการตรวจสอบที่ล่าช้ายืดเยื้อยาวนานและไม่สามารถดำเนินการ เอาผิดหรือการถอดถอน ใบอนุญาตของทนายความที่มีชื่อเสียงได้เนี่ย จะเป็นโทษต่อสังคม นี่คือเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สามในขณะนี้ที่เรา มีความเห็นต่อท่าทีของทนายเดชา เรื่องของอายุความก็ดี นะครับหรือท่วงทำนองทำให้คนเข้าใจว่าอายุความหมดไปแล้วก็ดีเรียนให้ทราบว่าไม่เป็นความจริงนะครับ และเราก็เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภายใต้ผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านนี้ ท่านเป็นคนละเอียดรอบคอบแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมานะครับ หวังว่าทนายเดชาจะไม่ พูดทำให้เกิดการเบี่ยงกระแสเพื่อช่วยทนายตั้มนะครับ เพราะในขณะนี้เนี่ยพยานหลักฐานชัดเจนว่าไม่ได้หมดอายุความเพราะอายุความไม่ได้เกิดขึ้นนับแต่วันที่จ่ายหรือนับแต่วันที่ทำสัญญาแต่นับแต่วันที่รู้ ว่ามีการฉ้อโกง ชัดเจนได้ว่ากระบวนการนับแต่วันที่รู้ที่มีการฉ้อโกงคือความชัดเจนว่าเมื่อครบสัญญาแล้วไม่มีการส่งมอบ ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อทำสลากออนไลน์เป็นที่ชัดเจนจึงได้ยื่น ทวงถามเมื่อยื่นทวงถามแล้วเห็นว่าชัดเจนแล้วว่ามีกระบวนการฉ้อโกงหลอกลวงเกิดขึ้น จึงไปแจ้งความ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่หมดอายุความครับ แล้วก็หวังว่าทนายเดชาจะได้ สำรวจตัวเองของท่าทีที่แสดงออกในทางสังคมนะครับว่ากำลังช่วยเหลือทนายตั้มอยู่หรือไม่นะครับก็มี3ประเด็นนี้ครับ
อาจารย์คะสำหรับก่อนหน้านี้ค่ะที่มีประเด็นว่าเจ๊อ้อยได้พูดถึงเรื่องของค่าออกแบบเพิ่มเติมอันนี้ เรื่องนี้เป็นยังไง
คืออย่างนี้ครับที่จริงแล้วที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนอยู่ในขณะนี้นะครับคงไม่ใช่ประเด็นที่เป็นข่าวเท่านั้น น่าจะมีประเด็นที่ไม่ได้เป็นข่าวอีกเยอะนะครับ เรียนให้ทราบว่าแม้กระทั่งในวันนั้นเนี่ยประเด็นที่เป็นข่าวอยู่ในขณะที่เราพูดอยู่นะครับวันที่เขามาพี่อ้อยมาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยยังมีประเด็นอื่นๆที่ยังไม่ได้เผยแพร่ทางข่าวเลยเช่น กรณีค่าก่อสร้าง อย่าว่าแต่ค่าออกแบบค่าออกแบบนี่ส่วนน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น9ล้านหรือ3ล้านนะครับเพียงแต่ว่าน่าสงสัยว่าทำไมคนอย่างที่เป็นทนายความมืออาชีพให้เป็นรูปของเงินสดโดยยังไม่ได้แบบอันนี้ผิดปกติระบบทนายความไหมที่จะแนะนำให้ลูกความดำเนินการแบบนี้แต่ค่าก่อสร้างที่ดำเนินการไป ทนายตั้มเคยแนะนำผู้รับเหมามาใช่หรือเปล่าแล้วพี่อ้อย ก็ไม่ได้หลงเชื่อเพราะพี่น้อยเป็นผู้หาผู้รับเหมารายอื่นเนี่ยและมีส่วนต่างจำนวนหลายสิบล้านใช่หรือเปล่า ประเด็นนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเนื่องจากว่า มันไม่ใช่ความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่มันเป็นกระบวนการแวดล้อมถึงพฤติการของทนายตั้มนะครับ ทีนี้ที่เราเป็นห่วงอีกประการหนึ่งนะครับเพราะว่าทนายตั้มทำเรื่อง คดีกับเรื่อง กองปราบนี่เยอะนะครับ เรียนให้ทราบว่าเราเชื่อมั่นในกองปราบชุดนี้และ สอบสวนกลางชุดนี้ว่าท่านเป็นคนละเอียดรอบคอบและตรงไปตรงมานะครับการใช้เวลาหลายวันถูกด้อยค่าหรือตั้งคำถามจากทนายเดชาใช่หรือไม่ว่าไม่มีประเด็นถึงฟ้องไม่ได้ใช่หรือเปล่าพวกเราคิดตรงกันข้ามเพราะดูประวัติย้อนหลังแล้ว เห็นว่าทีมชุดนี้เป็นทีมที่มีความละเอียดรอบคอบและตรงไปตรงมาการที่ใช้เวลาแปลว่า เราเชื่อว่านะครับกำลังขยายไปมากกว่าทนายตั้มอาจจะเป็นขบวนการ หรือไม่ และถ้าเป็นขบวนการก็ต้องสอบให้ลึกและละเอียดอย่างรอบคอบเช่นเดียวกันนะครับและอาจจะไปไกลถึงหลายคนนะครับมากกว่าที่เราคิดเพราะมันมีบุคคลเกี่ยวข้องหลายคนที่มีการรับเงินแทนทนายตั้มด้วย ทั้งเปิดเผยในทางสาธารณะทั้งที่ไม่เปิดเผยนะครับเรื่องนี้ก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดและวันนี้ก็ยังไม่จบเรื่องพี่อ้อยเลย ถึงวันนี้สอบมาแล้วนะครับ3วันเนี่ย ก็แปลว่าทางตำรวจเนี่ยเขาลงลึก ไปในรายละเอียด นะครับในสิ่งที่สื่อมวลชนอาจจะไม่รู้แล้วก็ต้องการความชัดเจนและรอบคอบ ดังนั้นเราเชื่อว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้กำลังดำเนินการไปเพื่อ ยกระดับจากคดีฉ้อโกงไปเป็นขบวนการอันนี้เราเชื่อมั่นจากทีมที่ทำงานในชุดนี้นะครับ เราจึงเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ สังคมจะต้องได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการได้รับรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่ฉ้อโกงธรรมดาแค่71ล้านหรือเป็นขบวนการที่ใหญ่กว่านั้นเรียกว่าเป็นฉ้อโกงเป็นปกติธุระหรือไม่
ในส่วนของเงินส่วนอื่นๆที่อาจจะมีการ นำออกไปจากพี่อ้อยอะค่ะยังมีส่วนไหนที่เราพอทราบข้อมูลบ้าง
คือตอนนี้มันมีอีกเยอะนะครับผมคิดว่าตำรวจเขาคงรู้หมดแล้วนะครับแต่ว่าผมมีประเด็นหนึ่งก็คือว่าความที่ทนายตั้มอยู่กับกองปราบมานานเกี่ยวข้องกับคดีทั้งหลายสัมพันธ์กับตำรวจเขาอาจจะมี นะครับ ผมเชื่อว่าเขามีเส้นสายพอที่จะรู้ว่าคดีมันคืบหน้าไปในทิศทางไหนนี่ผมเชื่อมั่นว่าเขาต้องรู้แน่ๆไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง ผมก็เรียกร้องนะครับทนายตั้มอย่าหนีนะครับ เพราะถ้าคุณประกาศเชื่อมั่นว่า ภายใต้ผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านนี้ทนายตั้มไว้วางใจว่าเป็นคนกลางเป็นธรรมไม่กลั่นแกล้งใครคุณต้องแสดงออกให้สุดทาง นะครับ เพราะอย่าลืมว่าคดีนี้ทนายตั้มบอกไม่ผิด ดังนั้นคุณต้องไม่หนี ถ้าหนี ก็แปลว่าคุณหนีกระบวนการยุติธรรม แต่คุณจะหนีไม่ได้กับประชาลงทัณฑ์ ที่เขาตัดสินคุณว่าคุณผิดหรือไม่ผิด เพราะว่าวันนี้ถึงวันนี้ไม่มีใครติดต่อทนายตั้มได้นะครับ แล้วมันก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่ติดต่อผ่านไลน์ ไม่ติดต่อการโทรศัพท์ ไม่ให้สัมภาษณ์ใคร ดังนั้นผมก็มีสิทธิ์สงสัยว่าจะหนีหรือไม่ แต่คาดหวังว่าจะไม่หนี หวังว่าทนายตั้มจะกล้ายืนหยัดมาสู้ความจริง แต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าทนายตั้มเป็นคนที่มีเส้นสายรู้ภายในตำรวจนะครับ เขาอาจจะระแคะระคาย แล้วก็คิดจะหนี ก็เป็นไปได้เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับการเงียบเนี่ยมันมีอยู่3อย่างที่เป็นไปได้งั้นนะครับ1ก็คืออุบไตไว้ยังไม่เปิดเอาไว้ใช้หลักฐานในชั้นศาลซึ่งผมไม่เชื่อเพราะทนายตั้มไม่ใช่คนแบบนั้นถ้ามีหลักฐานชัดเจนป่านนี้เปิดมานานแล้วเพราะเป็นทนายโซเชียลต้องการชิงกระแสไม่ใช่ให้กระแสตกขนาดนี้ ประการที่2สู้ไม่ได้จึงไม่กล้าเปิด เพราะไม่รู้ว่าพี่อ้อยหรือพวกเราในขณะนี้จะตอบโต้ว่าอะไร และประการที่3ที่ตัดทิ้งยังไม่ได้ก็คือตัดสินใจหลบหนี นะครับ แต่ถ้าหลบหนีเมื่อไหร่ก็จบครับเป็นว่าสังคมรับรู้ทันที ว่าไม่ใช่หนีแค่คดีความ ถ้าหนีก็แปลว่าหนีการท้าทายดื่มน้ำปัสสาวะ71แก้วด้วย
ในส่วนของอาจารย์เดชานะคะทำไมทางเราถึงคิดว่ามันอาจจะเป็นการช่วยเหลืออะไรกัน
คือทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นทนายที่รู้จักกันทนายเดชาก็บอกว่าสนิทกันโทรคุยกันคนคุยกันไว้วางใจขนาดนี้เนี่ย ก็มีประชาชนก็มีสิทธิ์นะครับหรือทนายเดชาเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งในการให้คำแนะนำก็ได้เพราะพูดบ่อยและพูดในทิศทางที่ทำให้เชื่อได้ว่าทนายตั้มมีทางออกหรือบางทีดูกึ่งๆว่าจะเป็นการช่วยเหลือทนายตั้ม ในทางสังคมในทางสื่อว่าเขาอาจจะรอดคดีความเพราะหมดอายุความแทนที่จะคำนึงถึงผู้เสียหาย ว่าเขาเสียหายยังไงเขาได้รับความทุกข์ใจอย่างไรสังคมมีความคิดอย่างไรผมว่าทนายเดชาน่าจะพยายามยืนจุดในสังคมที่เขามีความคาดหวังจะดีกว่าหรือไม่ นะครับ
ค่ะแต่จากการที่ทางทนายเดชาออกมาบอกว่าคดีหมดอายุความเรามองอีกแบบ
คืออย่างนี้ครับ ไม่มีทางหมดอายุความครับถ้าหมดอายุความไม่มาสืบยาวอย่างนี้หรอกครับนี่แสดงว่าลงรายละเอียดอย่างลึกไม่มานั่ง 3-4 วันขนาดนี้แต่ผมและคุณสนธิมีความเชื่อว่าทนายเดชายืนอยู่ข้างทนายตั้มด้วยท่าทีที่ออกสื่อสาธารณะในขณะนี้ ครับ
อาจารย์ถามต่อคือทำไมเรื่องนี้มันวกกลับไปที่39ล้านแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากที่สุด
คือ39ล้านมันเป็นอย่างนี้ คือข้อที่1เนี่ย มันเป็นคดีที่เดิมที พี่อ้อยไม่ได้คิดว่าจะดำเนินคดีอันเนื่องมาจากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังหลงเชื่ออยู่เลยว่า สงสัยว่าไม่ใช่เพราะตัวเองรำคาญแล้วจ่ายเงินไปไม่ใช่อารมณ์นั้นนะครับ ไปทำให้เชื่อว่าพี่อ้อยเป็นคนที่ทำให้เขาเสียหาย จนถูกดูดเงินเพราะว่าโอนเงินคริปโตให้พี่อ้อยฝากเงินสดไปแล้วก็โอนเงินให้และถูกดูดเงิน39ล้าน และพอ39ล้านพี่อ้อยก็หลงเชื่อว่าสงสัยว่าตัวเองทำให้เป็นผู้ทำให้เขาเสียหายหรือเปล่าเพราะทนายตั้มอยู่ใกล้ทำไมไม่ชี้แนะอะไรเลย เขาก็ต้องหลงเชื่อโอนเงินให้เพื่อหวังว่าจะไม่กระทบ หรือว่าไม่ทำให้เกิดความเสียหายในสิ่งที่พี่อ้อยได้ทำธุรกรรมไปทีนี้มันเป็นประเด็นเงินเยอะ มันไม่ได้มีสัญญาแต่มันเป็นลักษณะ ของการที่ทนายตั้มแนะนำคนเหล่านี้ให้พี่อ้อยรู้จัก ในการโอนเงินคริปโต แต่สำคัญก็คือวันนี้เป็นถกเถียงว่าเขาอยู่ในแวดวงอะไร นะครับอยู่ในแวดวงอะไรในเมื่อเกี่ยวข้องกับคริปโตเพราะก่อนหน้านี้นะครับมันมีข่าวว่า พี่อ้อยให้การกับเราหรือให้ข้อมูลว่าคนคนนี้ที่ทนายตั้มแนะนำมาอ้างว่าสนิทกับคนที่ชื่อแทนไทยซึ่งผมไม่เอ่ยนามสกุลแล้วกันนะอยู่ในแวดวงอะไรก็ไปตามหากันดู แต่ คุณอัจฉริยะบอกไม่ใช่แทนไทยเป็นอีกสายหนึ่ง ถ้าฟังคุณอัจฉริยะวันสัมภาษณ์ที่กองปราบเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่ารู้จัก แล้วบอกว่ามีการแบ่งกันคนละครึ่ง จริงหรือเปล่าก็แสดงว่าที่บอกว่าถูกดูดเงิน มันไม่จริงไหมหรือระงับชั่วคราวและไปหลอกว่าถูกดูดเงินถูกอายัดเงินจริงหรือไม่ มันจะเป็นประเด็นตรงนี้ครับตรงที่ว่า ถ้ามันเกี่ยวพันกับธุรกิจสีเทา หรือสีดำ มันจะถูกตั้งข้อสงสัยกับประเด็นที่คุณชูวิทย์ ที่เคยมีเป็นคู่กรณีกับทนายตั้มก่อนหน้านี้มาเปิดประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่ง กับเรื่องธุรกิจออนไลน์ แล้วมาเปิดการโอนบัญชีผ่านเข้าผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ ที่มีชื่อปอปลานำหน้า ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ